สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เราอยู่กันที่ อุทยานบัว สกลนครครับ EP สองครับ ต่อจากเมื่อกี้ครับพี่น้อง ไปถ่ายบัวมาที่ตั้งแต่มุมพูนนะครับย่างกับบัทัวได้อมื้อนี้เบิดมือ จนเฮามาพ้อ <coughs> บัวครับ บัวหมากทางนี้ นี่ครับยังบ่เป็นหมาก เป็นหมากก็มีแล้วทั้งพุ่น ครับ อ่า ก็สิมี ปลูกพืช อุทยานบัวนี่ก็สิมี พืชอ่านานาพันธุ์ครับพี่น้อง นี่ครับ สวยงามเลยครับ อันนี้ เป็น บัวหมากนี่แหละ พี่น้องถ้าเขาเอิ้นบัวหยัง <laughs> ครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ สบายครับ ฝนตกเช้าใหม่ๆแดดจ้าขึ้นอย่างนี้ครับ <laughs> อุทยานบัว สกลนครไปผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เลยครับ EP สองเขาสิพามานี่เลยครับนี่ เลย ต่อจาก อี พี ที่แล้วครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆพูน นะครับ พามาถ่ายเบิ่งใกล้ๆมื้อนี้ องค์พญานาค นี่ครับพี่น้อง สวยงาม ตั้งอยู่ในอุทยานบัว สถาปัตยกรรม เฮ็ดได้ดีอีหลี คลิปนี้ก็สิบ่ได้เว้าหลายคือเก่าแล้วครับ พาพี่น้องมาเอาบรรยากาศแบบจุใจครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งดอกคูณ <laughs> ดอกคูณใกล้ๆโอ้ยนี่ เดือนใดแล้วนี่ ดอกคูณคือยังงามอยู่นี่ นะ พี่น้อง แพนกล่องไปอ้อมๆรอบๆ สวยงามครับ บรรยากาศธรรมชาติ ในจุดนี้ก็สิมีที่พักผ่อนที่เอ่อนั่งพักจุดพักรถนะครับพี่น้อง แล้วก็พาสามารถพาสวนออกกำลังกายนี่ก็มีครับมีสนามเด็กเล่นนี่ก็มีอยู่ภายในสวนอุทยานบัว ตรงข้ามพู้นก็สิเป็นหนองหานครับตำนานผาแดงนางไอ่ของเฮานะครับ ของสกลนครไทยเฮาเนี่ยนะครับอ่าเอามุมกล้องใกล้ๆเดี๋ยวสิแพนไปพี่น้องได้เบิ่งเด้อแพนกล้องไปโอ้นะนะสวยงามอยู่เด้ครับอีสานบ้านเฮาก็ได้อยู่แล้วสบายใจบ่วุ่นวายคืออยู่ทางในเมืองก็ย้อนว่าบ่มีเงินก็ย้อนว่าหาเงินจั่งได้จากบ้านนอก เพื่อเขาไปหาเงินที่หม้องที่มันเงินหลายๆพู้นแหละครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนบ่ว่าสิอยู่กรุงเทพบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศ ที่ไปหาเงิน เพื่อสิให้ครอบครัวได้อยู่สบาย เป็นกำลังใจทุกคนครับ มีโอกาสก็มาเที่ยวครับ อุทยานบัว สกลนครนี่ครับพี่น้อง อุทยานบัวสกลนคร มีที่สวยๆให้พักผ่อนให้พี่น้องได้ถ่ายรูปเซลฟี่กัน นี่สวยงามครับร่มเย็นเนี่ยพี่น้องฝนตกเช้าใหม่ๆแดดจ้ะ <laughs> แดดฝนตกดีครับปีนี้อยากพาพี่น้องไปมันทัวร์อยู่ครับ แต่ว่าฮ้อนเหลือเกินฮ้อนครับอ่าสวยงามครับอีหลีพี่น้องนี่แต่ว่าตอนนี้เว้าไปพร้อมกินไปพร้อมถ่ายรูปไปพร้อมถ่ายวิดีโอไปพร้อมหมากเสี้ยวนี่พี่น้อง <laughs> ที่มันหล่นแต่อยู่พูนอื้อหือเดี๋ยวจีดเลยสวงวักพาพี่น้องไปเบิ่งให้มันรอบๆทิศไปเลยครับพี่น้องอื้อหือหย่ำเท่ากันนะตอนนี้ส้มคัก เป็นไงพี่น้อง มีโอกาสก็มาเที่ยวบ้านเฮา บ้านเฮาสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย นี่ครับ สถานที่ที่มีมนต์ขลังแห่งหนึ่งของสกลนคร เพราะว่าใครสิผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะครับ อุทยานบัวสกลนครนี่ครับ ทัศนศึกษา พักผ่อนครับ ส่วนมากนักเรียนที่มาทัศนศึกษาก็ต้องหลายครับ สวยงามอีหลี ขนาดผมอยู่บ้านใกล้ๆ สมัยเรียนอยู่สกลก็บ่ได้มีโอกาสมาจักเทื่อครับ จนมาฮอดปีนี้นะครับ เลยมีโอกาสมาก็มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง บางคนก็บ่มีโอกาสได้มา บางคนก็บ่มีเวลามา นี่ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ อ่า สำหรับ อี พี นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ อุทยานบัว สกลนคร อุทยานบัว มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนครนะครับ นี่คลิปต่อไปนี่สิเป็นสิพาพี่น้องไปหนองหานนะครับเนาะสิเป็นจังใดนั่นครับก็เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งผมก็บ่เคยไปคือกัน ไปเห็นพร้อมกันกับพี่น้องนี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปพบกัน อี พี ต่อไปนะครับเนาะหนองหานสกลนครครับสำหรับ อี พี นี้อุทยานบัวสกลนครต้องขอลาไปก่อนนะครับ พี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ